ระวังตกนะ ตายนะเขาบอกก่อน อุ๊ย เกือบเกือบ นี่เธอจะฆ่าเขาเหรอ
เธอ
คือเธอจะบังคับให้เขาลงไปว่างั้น ตายนะล
ไม่ เธอพูดตามเขา
อ่าอ่าโอเค เอาแล้ว
เธอพูดตามเขานะ
ช็อต TikTok มาอีกแล้วมึง ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เขาชอบเธอ ฝากเขาตู้เธอนี่มันจะออกวะ
ออกครับออก อืม ไม่ก็ออกแบบมันถึงแบบคืนไง
อ๋อนึกว่าออกไปขาย
เขาเลขแปดห้าเก้า
เธอเดินมาใกล้
เออ ฉันยังคิดถึงคนนี้
เอาละ
I know winter อะไรก็ได้อย่าเจออยู่นะนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย
ไหนอะไรเอาจริงเหรอ
พี่ไปตามหาหลักแร้แล้ว
อุ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่โจไม่เหมือนเดิมพี่โจ
ของรถบัสอีก
ใช่
ฝากกำลังใจ
พี่เห็นใครใครขับไอแปดไปอ่ะพี่
ว่าไง
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อโอเคครับไปทำงานแล้วครับเจอกันครับ
อืม
อย่านะอย่าเดินตามมานะ อย่าเดินตามมานะ เธออยู่ไหน
ๆฮัลโหล
เธออยู่ไหน
ไม่ต้องโทรมาอีกแค่นี้แหละ
เอ้าแล้วเขาอะ เอ้า ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วไม่ไม่ไม่คือไปอ่ะมัน ไม่หรือว่าจะแอบอยู่ ไปมันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นแต่เขาเอารถกูไปได้ไง กูไม่เข้าใจตรงว่าทำไมเขาเอารถกูไป อย่าบอกนะว่าไปกันหนุ่มแล้วเอารถไอแปดไปอ่ะ
เรื่องเนี้ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่พี่แช่ของเราอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปฆ่าคน
พี่เมื่อกี้มีใครได้คุยอะไรกับคนที่มากับไอแปดไหมพี่
โอ้
ใครวะ
ไม่พี่ได้คุยกับคนที่มาไอแปดไหมไม่มีไม่มีใครคุยใช่ไหม
ไม่อะ เออ
อยู่ๆเขาก็ขับออกไปเลยเหรอ
กูไม่รู้ว่าเขาขับหรือเปล่า
ไอแปดเหรอ
ครับ
แจ็คเอาไปหรือเปล่า
อ๋อพี่แจ็คเข้าไปเหรอ
แจ็ค น่าจะพี่แจ็คนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เธอไปกับพี่แจ็คเหรอ
อะไร
เธอเธอขึ้นมาไปจบผลงาน อย่านะไอ้สัตว์
ไอโจตามมาแล้ว
ตามไปไหนมา เธอขึ้นมาเร็ว
เพิ่งตอมอมา
เธอเธอเร็ว
อ้าว
เธอครับ
พี่แจ๊ค
เอาฮารุสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันครับตา เอารถหนูไปใช้ได้เลยนะเจอกันเจอกัน
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีแฟนอ่ะแฟนเราไปไหน
ไปแล้วเหรอไปไหนอะ
ไปจกปูนคนมีนี่คนมีหนี้มีสินนะเว้ยให้ทำตัวว่างเหรอ เอ๊ะตาถ้าถ้ามีคนมาแจกข้าวก่อนทักหนูมาก็ได้หนูมารับให้โอเคไหม
อ๋ออ๋อเอออ๋อ
โอเคโอเคเจอกัน
เออ
เธอไปไหนมาครับ
เธอไม่ก็พี่แจ๊คให้เขาแกล้งเธออะ
ครับ เขาว่าแล้วพี่แจ็คนี่นิสัยไม่ดีเลยนะ เอ้ยไม่ใช่พี่แจ็คดิคุณตาคุณตาแจ็ค
แล้วเธอรู้ได้ไง เธอรู้ได้ไงว่าว่าพี่แจ๊ค
ก็เขาถามก็รถ
แกล้งเขา
จี ที บี คันนั้นที่จอดอยู่อะมันเป็นรถที่อยู่กับเขาไงแล้วพี่แจ็คเอาไป แล้วแล้วพวกพี่สมิธก็บอกว่าพี่พี่พี่แจ็คพี่แจ็คน่าจะเอาไปเขาเลยเดาแล้วมันก็ถูก
เขาไม่รู้เขาโดนบังคับ เขาไม่ได้จะพิมพ์อะไรอย่างนั้นเลยนะแต่เขาโดนบังคับ
ครับก็ดีแล้วก็นี่
แต่จริงๆมันก็ออกมาจากใจแล้ว
ถือว่าไม่ได้ยินแล้วกัน เชื่อตึกลงไหลมันแบบว่า and the free and the flow เลยอะ and the flow and the far เลยอะ and the nobody in the ตึกลงไหลเลยอะเธอดูดิ เธอครับ อ๋อนึกว่าต้องให้เปิดประตูให้ คุณคุณหนูรู้คุณหนูรู้ พี่โจหายมั่งเอาไว้แปดไป คือชื่ออะไรวะ เว้ย วันนี้คุณทุกคนนะครับฝากไลค์แชร์ติดตามด้วยครับ ไม่ได้ว่ะเธอน่าจะข้างบน พุ่งเกินคุณหนูโจ เกมนี้ไม่มันเลยว่ะพี่เพตลอดโอ้ โห ไม่เอ่อไม่ไม่ชอบเด็กครับไม่ไม่เคยชอบเด็กครับ ยังเห็นพี่ชายชีวิตคนปกติมั้งไอ้เหี้ยแล้วจบปูนไม่ปกติยังไงวะมึงเอาไงเนี่ย เธอได้ไหมครับเอ้ย เอ้า วันนี้ไม่ได้กอดเลย กอดหน่อย
ไม่จะกอดทำไม
แก คิดถึง ปะไปรอรอข้างล่าง ระวังตกนะ ตายนะเขาบอกก่อน อุ๊ย เกือบเกือบ นี่เธอจะฆ่าเขาเหรอ
เธอ
คือเธอจะบังคับให้เขาลงไปว่างั้น ตายนะล
ไม่ เธอพูดตามเขา
อ่าอ่าโอเค เอาแล้ว
เธอพูดตามเขานะ
ช็อต TikTok มาอีกแล้วมึงครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เขาชอบเธอ
เขาชอบเธอ อุ๊ย อ๋อ ชูจะจะให้คำว่า City R to G P L ทันทีโดยอัตโนมัติ เธอมานี่ มาน่าจะนานอยู่เธอขึ้นมา
เธอ
ครับ
กินข้าวหรือยัง
ยังครับ ไม่หิวครับ
ถ้าทำไมไม่กิน
ไม่หิวครับเธอ
แล้วทำไมไม่กิน
ไม่ไม่หิวครับ
แล้วทำไมไม่กิน
ชอบเธอครับ
อะไรเขาถามว่าทำไมไม่กิน
ฮะเขาตอบว่าไม่หิวไงเธอได้ยินอะไรผิดหรือเปล่า เพื่อนกันกันนะละเพื่อนแกเฮียแล้ว ไอ้สัตว์ คนนี้ร้อยเปอร์ครับคนนี้ร้อยเปอร์ครับแต่ก็โดนทิ้งให้ดิพี่ เพราะน่าจะได้เป็นตัวสำรอง ต่อให้ตัวสำรองจะเล่นดีแค่ไหนแต่ถ้าตัวจริงมา ก็ต้องนั่งตั้งนั่งมานั่ง เนื้อได้แล้วนะนิสัยเรียกผู้หญิงว่าเธอว่าจำชื่อเขาไม่ <laughs> อย่าให้กูรู้นะไอ้สัตว์ว่ามึงเรียกผู้หญิงว่าเธอไอ้เหี้ย เอ้าเธอถีบเขาทำไมครับ ข้างเหรอข้างเหรอ
ข้างอะไร
ก็ข้างไงแบบฟุ้งฟุ้งข้าง
อ๋อนึกว่าข้างเธอ
แล้วข้างไหมอะ มากูว่าตอบว่าไม่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตอบซะด้วย อุ้ย
คิดเอาเอง
วะ สำรองร้อยเปอร์เซ็นต์
เธอ
ครับ
ปล่อยดิ
จะให้ปล่อยไปไหน
เขาจะเขาจะไปยืนเหม่อตรงนู้นเขา
จะไปไหน
เขาจะเขาจะไปหาอะไรกิน
อันเดี๋ยวเขาไปส่งแรงก็ได้ยืนตรงนี้มันอันตราย
ทำไมอะเธอก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่แต่เขาไม่อยากให้เธอยืนตรงนี้มาเขารู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัย เอาไม่คือเขาอยากให้เธอไปยืนบนแลนไว้แต่เขาว่าเขาน่าจะต้องปล่อยเธอก่อน ลงมา
เธอไม่อยากเธอไม่อยากอยู่ใกล้เขาใช่ปะล่ะ
อยากอยู่ให้เขาฆ่าเธอแล้วเขาอุ้มไว้ไหมล่ะ อันนี้ได้เลยจกปูนก็ได้ด้วย
ไม่เขาไปแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไหนมานี่ให้เขาเลือกที่ยืนด้วย มานี่เลย อ่า เดี๋ยวก็ตกเธอ นั่นไง เป็นอย่างที่กูคิด
เธอ
เธออยู่ไหนอะ
เธอเขาติด
ติดใจเหรอติดใจเขาเหรอ ไอ้ เว้ยโชว์เป็นสไปเดอร์แมนให้เขาดูหรอ
เธอทำไงอ่ะ
เธอแสดงความสามารถพิเศษหรอ เว้ย
เธอ
เธอเดินลงมาเดี๋ยวเขารับเธอเดินลงมา
เธอได้ยินเขาไหมเธอเปิดชาวติ้งดิ
ได้ได้ยิน เธอเธอได้ยินปะ
ได้ยินนะเขาจะลง
อันนี้คืออะไรแสดงความสามารถพิเศษหรอ เธอเดินลงมาเธอจะเดินลงมาไหมเดี๋ยวเขารับเธอ
เธอแล้วเขาเหม่อตรงนี้ได้ไหม
ต้องทำไงมันก็ต้องโดดปะวะเธอ
เขาเหม่ออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้เธอลงมา
เธอแต่เขาตาย
อ่ะเดี๋ยวเขาขึ้นไปอุ้มเดี๋ยวเขาลองขึ้นไปอุ้มแป๊บนึง ติดปะติดปะ
ไม่
ติดไหม
ไม่เธอไม่
เธอต้องลงอ่ะยังไงเธอก็ต้องลงอ่ะ ยังไงเธอก็ต้องลงอ่ะ
เธอเขาตายแน่เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารถไปรับเดี๋ยวเขารถไปรับแป๊บนึงเขาไปเอารถก่อน ปี้อะไรกูแหวกว่ายน้ำมากับปลาแคบบี้และสตาร์วิทางน้ำกูต้องยกให้แดดดี้
เธอมันสูงอยู่ดีอ่ะ
ไม่ตายยังไงเธอก็ไม่ตายครับสาบาน
เธอเธอรอรับเขาหน่อยดิ
นะจะโดดแล้วบอกเขานะ
เธอกดอุ้มไว้โอเคปะ
อ่ากดแล้วกดแล้วโอเคเธอกด
อ่ะไออ่ะ
เธอรับไม่ทันนะอ่าเอาพร้อมยัง
อ่ะเธอนะ
อ่าหนึ่งสองสาม มีเพนไหม
เธอไม่เห็นรับได้เลย
เธอเธอเธอไปไกลอ่ะเธอมีเพนไหม
ไม่เขาเขาเลื่อนรถไม่เยอะ
โอเคไป เธอขึ้นไปทางนี้เลยเดี๋ยวเขาเอารถไปเก็บทางนู้นเดี๋ยวเธอจะไปขึ้นทางนู้น มันไม่แค่เรื่องกูอย่างแรกที่มึงควรเลิกทำก็คือเลิกเสือกกับเรื่องกู เวอร์รถดิฟเวอร์กูโดนล้อหนึ่งนั่นไง ขึ้นให้กูเถอะ
อุ๊ย
มันสวยจริง เฮ้ยต้องซ่อมไว้เฮีย แม่เอ้ย ใช้เหินลุงภูแล้วกัน ใช้เหินลุงภูสักหน่อย ลุงภูเล่นกูแล้ว ลุงภูเล่นกูแล้ว
ขอร้องนะครับ
เอาครบแล้วเหรอครับอันนี้ มันพูดอะไรวะ
อะไรนะครับ
อันนี้ครบแล้วเหรอครับ
ยังไม่หมายถึงขอล้อ
มาหมายหมายถึงขอล้อหนึ่ง
อ๋อ
หมายถึงขอล้อหนึ่งเฉยๆครับ
อ๋อครับครับ ถ้ากูตอบว่าไม่ให้อ่ะ อ๋อคืออันนี้คือกดสตรีนว่างั้น ขอไอสัตว์ ยางแตกกูสู้นะเฮียกูบอกโอ้โหกูแข็งทื่อเลย แข็งทื่อเลยเหลือล้อไหนเนี่ย ขวาเฮียแตกแล้วล่ะ ซ่อมเลยละกลางซ่อมครับซ่อมนะซ่อมซ่อม
ครับได้เลยครับ
ซ่อมซ่อมซ่อม
หาหาทำเลสักโอ้โห ว้าหา พี่แรปบอกแล้วว่าให้เราหมูโจพี่แรปก็ไม่ให้แล้วนี่ไงมันเป็นยังไงอะ บอกแล้วเอ๊ะ บอกแล้วว่าขอโอ้โห เหินตามลุงโจแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ขอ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 ขึ้นใหม่ครับขอขึ้นใหม่โง่เฮงไม่ดีครับโง่เฮงไม่ดี เหินตามลุงโจ อี พี สอง โอ้ยคออย่างงี้นะเอาอะไร เว้ย รักกูมา กูหยิดไหวเฮียทำเพื่อเฮียอะไรวะ โอ้ยอย่ามึงยิงได้มั้ยอ่ะ
รอหนึ่ง
ขอให้เรารอเดียวพอนะ ชีวิต อย่าเพิ่งยิงหนูนะ ยิงหนูโกรธนะ
โอ้โห
เอาโอ้โหเฮียอะไรอะไอสัตว์ สิบวิโนซีกับกูเปล่า กูบอกว่าให้รอเดียวไม่เอามาเอาไปสามโอ้โหแล้วมันยิงคน
หลังหลังแตก
โอ้ยสี่แล้วเหรอครับหนูโดนยิงคนน่ะ โอ้ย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  โอ้ย ยอมครับไม่ได้ยิงแล้วครับยอมครับยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วมอบตัวแล้วครับ ไปครับคันไหนครับคันนี้ละกัน
ยี่สิบ
ไปครับสอนอครับ
เมื่อกี้มีใครบ้างนะครับ
อะไรนะครับ มีคนเดียวครับมาคนเดียว
ไม่ใช่ <laughs> ผมถามเนี่ยทำอะไรบอ
อ๋อ
ไม่ตลกอยู่แล้วพ่อหนุ่ม
เอาเอาเอาอ้า
สุดหล่อใส่ตึง
อ้าด่ากู ผ่าหาจังหวะลงดีป่าวะ
ดูทรงเนี่ยมีตังค์นั่นน่ะครับไอแปดอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เนี่ยจังหวะมันเลี้ยวไม่ เฮียเนี่ยจังหวะจังหวะไม่แบบโคตรน่ากดลงรถอะ แต่กูมันจะโดนเพิ่มมาดิเฮีย โอ้ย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 โซนงานทำไมครับ
เอาช่อ
วะโทษครับลุง
วี พี ไม่ วี พี ไม่รู้อ่ะกูว่ากูกูเดินเข้าสอนอเองอะรุ่นโตปะล่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ
อ๋อโอเค
ครับครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะจะเผากันเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่สั่งขับดิ พี่เกียจขับแล้ววะ โอเค
ตรงนี้คนเยอะจัง
เอ้าไอ้เรามาบ่นทำเฮียเลย
กินอาหารกันเถอะ
รถดีๆนะเผานะ
ชีวินยกคดี ครับเธอ
เธออยู่ไหนอ่ะ
เอ่อเข้ามาเก็บปูนครับแล้วก็ซ่อมรถเดี๋ยวกำลังจะไปลากลับละครับเธอ รอรอช่างมาครับ
เธออยู่ไหนนะ
มาเก็บปูนครับเธอแล้วก็ซ่อมรถ เพราะเมื่อกี้ตำรวจไล่ไงเกือบไม่รอดไง
อืม อ่าฮะ
เธอเธออยู่ไหน
เขาอยู่ตึกปูนแต่เธอเธอเธอจกปูนก่อนไหมเขาต้องไปแจกของให้เพื่อนที่ตู้ใหม่อ่ะ
อ่าได้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวเขาไปส่งตู้ใหม่โอเคไหม
เธอไม่อยู่จกปูนเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวไปส่งเธอไง
เออ
หรือเธอจะไปกับเธอ
ไม่เดี๋ยว
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปส่งเรียนกันก็ได้
ให้เขาแบบ เดี๋ยวให้เขาเบิกรถไปดีกว่า
โอเคครับโอเครอเขาแป๊บนึง
โอเค
อืม <laughs> มาไว ครับพี่แลบ
ที่ถูกแล้วลูก
อ๋ออ๋อวันนี้ร้อยกว่าถุงละครับยังไม่โดนจับเลย
อุ้ยเก่งมากภูมิใจที่สุดเดี๋ยวจะไปเล่าให้น้าหลงนะโทรฟัง
ขอบคุณครับ
โอ้มันเก่งมา
ขอบคุณครับ
ก ครับ
พี่พี่พี่แลบมาเอาตึกลงไหลไหมครับโจรู้สึกอยากไปจกนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โจเบื่อหน้าตำรวจครับพี่แลบมาไล่แล้วมันมันไม่โดนจับสักทีอ่ะ
เราโจไม่ลงเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เอ้ยเอ้ยขับอะไรอ่ะ
เอา
<laughs> พี่พี่
คำเฉยๆไม่ได้หรอ
พี่แลบจะเข้ามาไหมครับพี่แลบจะเข้ามาไหม
ก็ไม่เอางี้ไหมเดี๋ยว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 พี่จบไม่นานหรอกเดี๋ยวเที่ยงคืนเองมาเอาลงไหลไหม
โอเคครับแป๊บนึงขอเรียกช่างก่อนขอเรียกช่างก่อน ครับเธอ
เออเขาเขามาเบิกรถที่ร้านเขียวแล้วอ่ะเขาไปตู้ใหม่ก่อนนะ
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเขาเรียกดอกเสร็จ
เสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวเขาไปรับ
โอเค
โอเคครับ